ครับ โอ้ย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  สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่นะครับผมบ้านกกอกเนาะนะครับผมตอนนี้
ป้ายป้ายนะ
ครับผมอ่าอากาศดีมากเลยแต่ว่าฝั่งนี้นะครับผมซ้ายมือเรานะครับผม
อ่า มืดฟ้ามัวฝนมาเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ท้องฟ้าน่ากลัวเนาะ
ครับผม
ส่วนฝั่งนี้ล่ะคะ
ครับผมแจ้งจางป่าง
ฟ้าแจ้งนะ
นะครับผมปะ
เออนุ่งตากับพ่อนะคะ อ่า
นี่เราก็จะจะมาเดินออกกำลังกายข้างนอกนะครับ
อ่า
ก็เดินไปนะครับ
ไปไหนเอ่ย เดินไปนู่น
อืม
เอา นะคะ อ่าตอนนี้เราก็กลับมาเอารถนะคะเนาะแล้วก็เราก็จะเดินไปฮานิเดย์จะพาน้องมุกตาขี่คอนะคะ ขี่คอเดินเพื่อนว่านะคะเนาะ พาลูกขี่คอนะคะ นานแล้วที่ไม่ได้พาลูกขี่คอนะคะ ตา ดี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 
สวัสดีครับ
เพื่อน กระมวลกันยัง <laughs> อ่ะ อ่ะ
ครับผมสวัสดีนะครับ เออ
โอ้ เอาเอาเอาเป็นไรกันคะเนี่ย อ่ะนะคะ อ๋อ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงตรงสะพานนะคะเนาะ เนี่ยนะคะ ท้องฟ้ายามแลงนะคะ อ่าสองฝั่งนะคะไม่เหมือนกันนะคะ ท้องฟ้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะมืดครึ้มเต็มไปด้วยเอ่อ เมฆหมอกที่น่ากลัวนะคะเนาะ ส่วนด้านนี้ก็ แจ้งค่ะท้องฟ้าแจ้งค่ะแจ้งสว่างนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เอ๊ะ มาแล้วนะคะพ่อกับลูกนะคะ จุดจุดจุดมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ก็นะคะดีเจอยากจะให้น้องมุกตาเอ่อ ขี่คอนะคะเนาะ อ่านะคะ มาแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะอย่างกับเอาลิงขี่อะไรสักอย่างนะคะเนาะ จับปูใส่กระด้งประมาณนี้มันตายค่ะดีๆ <laughs> อ่านะคะโอ้ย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  <laughs> หนูสนุกไหมลูกขี่คอพ่อสนุกไหมคะสนุกไหมเอ่ยอ่ะสนุกสนุกไหมคะโอ้โอ้ ลงค่ะโอ้ยตัวเล็กนะคะเนาะนานแล้วค่ะที่น้องมุกตาไม่ได้ขี่คอพ่อนะคะนะ บรรยากาศขี่คอพ่อนะคะทำให้เรานึกถึงตอนเด็กๆนะคะเนาะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็นะคะเนาะเราก็มาชมอ่า ห้วยนะคะเนาะคือห้วยห้วยอย่างเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้เรียบร้อยนะคะตรงที่เป็นลำห้วยนะคะนะ นะคะแต่ท้องฟ้ารู้สึกว่าจะไม่โอเคนะคะวันนี้นะคะ เราว่าจะมาไลฟ์เราว่าจะมาไลฟ์สดที่หน้าองค์ปู่สักรอบนะคะแต่ตอนนี้คงไม่โอเคค่ะนะคะเนาะ
รถจะชนมุกตา
นะคะ สวยนะคะท้องฟ้าสวยนะคะ ไปแล้วน้องมุกตากับพ่อนะคะ ไปไหนเอ่ย ไปไหน อ่านะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงของอีกวันหนึ่งนะคะเนาะ วันนี้นะคะน้องมุกตาก็มาวิ่งเล่นนะคะพาตัวเล็กมาวิ่งเล่นนะคะ แล้วก็ขี่คอพวกพ่อด้วยนะคะเนาะนะคะ อ่ะ หนูทำอะไรคะ อ่านะคะ อ่านะคะ นั่งทำกับพ่อเร็วนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งกับพ่อเลยนั่ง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  นั่งกับคุณพ่อเร็ว อะไรลูก อะไรคะ อ่า ตัวเล็ก มา ฟ้าร้องนะคะฟ้าร้อง เสียงดังมากเลยค่ะฟ้าร้องนะคะ นะคะอ่านะคะ อ่าค่ะตอนนี้เด็กๆก็ไปเอารถอยู่นะคะเนาะ หนูจะทำอะไรลูก อ่าตีเลยตีเลยตีไม่ดูหน่อยสิตียังไง อ่า พอแล้ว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  <laughs> พอแล้วลูกไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่ไม่ตีเสียงดัง <laughs> เก่งนะคะบอกตัวเองว่าเก่งนะน้องมุกตานะคะ ส่วนนะคะเนาะ ท้องฟ้าก็เริ่มน่ากลัวเข้ามาเรื่อยๆค่ะตอนนี้นะคะเนาะเราก็มาทำ เอ่อว่าจะมาไลฟ์สดนะคะ แต่เราไลฟ์ไม่ได้นะคะ กลัวกลับไม่ได้นะคะเนาะวันนี้นะคะ แล้วก็ขอทำคลิปนะคะทำคลิปบอก เอฟ ซี ว่าเป็นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกรอบนะคะ พ่อมาแล้วดีเด้เอาน้องมุกตาไป ไปเร็วเร็วไปเร็วขึ้นรถ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีๆ Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ